มันเป็นทรงปะเก็ตปะ ปิดหิว <laughs> ปิดอะไรปิดเทอมแล้วใช่ แล้วคือแบบ เราพูดไปหลายทีแล้วอะแต่ว่าเราไม่ทำสักทีอะคือเราอยากปล่อยเพลงใช่ปะแต่ว่าแบบปล่อยเพลงตัวเองนั่นแหละแล้ว อืมอะไรนะ เราอยากปล่อยเราทำมาแล้ว อัดมาแล้วแบบส่วนมากของเพลงเหลือแค่แบบวันท่อนหนึ่งแล้วเราก็อยากปล่อยแต่ว่าทำไมก็ไม่รู้อีกท่อนอันเนี้ยเราไม่ทำสักที แต่พยายามทำให้เสร็จเราก็ลงนะครับแต่ว่าถ้าผมลงทุกคนต้องสัญญาว่าจะฟัง ขอร้อง <laughs> เนาะ อ๋อนี่ไงมีคนจะชวนทำ cardio แหละอ่านเม้นถ้าอ่านจะวิ่งรอบบ้านเชิญครับวิ่งรอบบ้านเลย รอดูคลิปนะครับลงมา TikTok แท็บผมทันทีแล้วผมจะดูผมจะเช็คกันบ้านครับถ้าคุณไม่ทำ รู้เอาไว้ <laughs> ผมไม่ได้ดูพิมพ์ธนัทแข่งครับ เพราะว่าผมไปแสดงที่สยามมิวสิกเฟส แต่ว่าถ้าใครลง TikTok เดี๋ยวผมไปดูนะครับ ยายกินข้าวยังเพิ่งกินไปครับผมเพิ่งกินอะไรนะ มันเรียกว่าอะไร ข้าวกะเพราผมเพิ่งกินข้าวกะเพราไข่เจียวมาอร่อยมาก ผมเป็นคนที่ชอบช่วงนี้ชอบกินข้าวกะเพรา แต่ว่าแบบมันเผ็ดอะเลยก็ต้องดื่มนมไปด้วย <laughs> ง่วงแล้ว <laughs> ถึงเวลาบอกเสียงฝันดีปะ <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เสียงฝันดีอันนั้นมัน <laughs> หลอน ในช่วงนี้ฟังเพลงอะไรอู้ช่วงนี้ฟังเพลงอะไรอะ เออจริง เราไม่แน่ใจว่าช่วงนี้เราฟังเพลงอะไร ช่วงนี้ฟัง จริง คือมันจะมีเพลงอันนี้อันหนึ่งอะของวงเวซีใช่ปะน่าจะใช่ อืม แล้วมันชื่ออะไรนะ Love Talk มันเพลงเก่าอยู่ปะแต่ว่าคือเราชอบเมโลดี้เลยเราก็ฟัง อันนั้นคืออันหนึ่งมีเพลงอะไรอีกอะที่ช่วงนี้ชอบฟัง เพลง Sigma Boy <laughs> โอ้ เราว่าผมไม่ค่อยฟังนี้นะ เพลงอื่นๆก็ทั่วๆไปนะครับเพลงตึงจัด ATK นะครับเพลง Catch Me Minnie นะ <laughs> ขายสุดๆ อ๋อ อืมอืมอืม สุขสันต์วันเกิดถึงให้สุขสันต์วันเกิดเหรอ เราเล่นเป็นนะแต่ว่าจะเล่นถูกไหมอันนี้ก็อีกเรื่อง จำไม่ค่อยได้ละ นี่ไง <laughs> คือเราเล่นผิดไปหมด ขออภัยด้วย มันเล่นยังไงนะ นั่นแหละ something ทำไมเราเล่นไม่ได้ หรือว่าไม่ใช่ตรงนี้ อ๋อ เราเล่น เราเล่นผิด อ๋อ โอเค <laughs> มั้ง ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน แป๊บหนึ่งนะ อ๋อ เราอ่านไม่เต็ม <laughs> เขาขอเพลงสุขสันต์วันคิดถึง แต่ว่าเราเล่นเพลงสุขสันต์วันเกิด <laughs> บล็อกแบ็กบ่อยมาก อะไรคือบล็อกแบ็ก เนี่ยลอง ABC ผมจะไม่ลอง ABC นะครับวันนี้ เนี่ยอย่าร้องไห้นะเดี๋ยวร้อง ABC ให้ เฉยเลย <coughs> APT อาพาจิโอ้ทำไมมันเล่นแล้วร้องไปยากอะตืดต้าตืดตืดต้าตืด โอ้ ใช่ไหม อาพาจิอาพาจิอาพา ยอมแพ้ สมองผมมันทำไม่ได้อะ อือหือ เนี่ยชอบเพลง Liar ครับของ Bass ถ้าเลือกของ Bass ผมชอบ Liar Oh yeah นั่นแหละ พี่ไม่ได้ขาดน้ำตาลฮะ มันไม่ใช่พี่ไม่ได้ใช้อารมณ์พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์ ถ้าหาเพลงฟังนะครับ ตึงจัด ATK ชิวๆได้ ฟังทุกวันได้ <laughs> คิดถึงโมจิ โมจิอยู่บ้านแหละ ใช่ปะใช่ เราก็อยากเจอโมจิอะตอนเนี้ย เยดื้อไหม ดื้อ <laughs> อย่างนั้นเลย ตึงจัด จริง แต่ตึงจัดมันไม่ใช่เพลงที่เล่นบนเปียโนได้เศร้าเหลือเกิน ไม่เป็นไร เอเล่นดนตรีอะไรเป็นบ้างเหรอ ก็เริ่มจากกลองเนาะ เริ่มเรียนกลองแล้วก็ไปกีตาร์แล้วก็ไปเบส แล้วก็ตอนนี้ก็เพิ่งมาเริ่ม แกะเปียโน แล้วก็นั่นแหละ ถ้าอันอื่นๆที่แบบเล็กๆหน่อย ไม่ใช่เล็กๆแบบไม่ได้แบบ เน้นเนี่ยก็จะเป็นพวกยูคูเลเล่ คลาริเนตนิดนึงถ้าจำได้ แล้วก็ยูคูเลเล่ ประมาณนั้นแหละ ง่วงไหมหรอ ตอนนี้เริ่มง่วงแล้วเอาจริง เมียดื้อไหมดื้อดื้อดื้อมาก ดื้อกว่าเอถ้าเอดื้อเอดื้อมาก เปียโนยากไหมหรอ ไม่นะ <laughs> มันต้องดูว่าเราอยากได้อะไร ถ้าเราอยากได้ classical ก็อาจจะยาก แต่ถ้าเราแค่แบบ เล่นเล่นกับเพื่อนแล้วก็แบบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย ก็ชิวๆก็แค่แกะคอร์ดง่ายๆ แล้วก็เล่นไป It's not that hard, it's just you put in the effort. นั่นแหละ 50ไปดีกว่า เพราะผมควรจะนอนเร็วแล้ววันเนี้ย โอ้หวัดดีเลีย หวัดดีเลียเป็นไงบ้าง เล่นเพลงกล่อมนอน อีกแล้ว <laughs> รอบก่อนเราก็เล่นไปนะ แล้วเรา นอนยัง นอนหลับแล้วเนาะ <laughs> นี่ชอบฟังเพลงอะไร ช่วงนี้ ตอนนั้นพูดว่าชอบฟัง Love Talk แต่เราว่าเราควรจะแบบ give more examples, right? ช่วงนี้เราชอบฟังเพลงอะไรจริง ไม่ค่อยแน่ใจ อ๋อ รู้แล้ว เราชอบฟังเพลง Plug and Be มันเป็นแนวอันหนึ่ง Plug and Be ชอบ ไม่รู้ว่าคนรู้จักไหม แต่ว่าถ้าไม่รู้จักลองไปเปิดดู นั่นเหมือนเพลงเนี้ย Shall we talk about it Call me a friend อันเนี้ยก็เป็น Plug and Be แหละ ใช่ ลองไป search ดูผมว่าแนวนี้มัน very good ใครชอบ <coughs> ฝันดีครับ อีกสักพักนึงผมก็นอนแล้วแหละอีก4 นาที สวัสดีวันจันทร์วันนี้ไม่ใช่วันจันทร์นี่วันนี้วันอาทิตย์ หรือว่าเราแค่แบบ แค่เราแหละ พ่อเอกมาดูด้วยใช่ คือตอนนี้ค่อนข้างกดดันนะครับ เพราะว่าผมต้องเมนี <laughs> เป็นเด็กนอนเร็วเหรอ ไม่ใช่นะ แต่ว่าแค่ว่าวันนี้อยากนอนเร็วจริงๆ มั้ง พูดไปอย่างนั้นอะแต่ว่าถึงเวลานอนก็ไม่ได้นอน อ่านฟิกเหมือนว่าแฟนฟิกเหรอ ไม่เคยอ่านนะ ผมไม่เคยอ่านแต่แค่แบบเคยได้ยินมาก่อน ปกตินอนกี่ทุ่ม ไม่น่าใช่ทุ่มนะ <laughs> เอ้ยไม่พวกเรานอน4 ทุ่ม ผมนอน4 ทุ่มทุกคืนนะครับพี่ พรุ่งนี้ไปเรียนไหมไม่ครับพรุ่งนี้ผมปิด ช่วงนี้ผมปิดเทอมแล้ว ยิปปี้ อ่านหน่อย อ่านแล้ว อ่ะ ไปกันดีกว่า นะครับ ก็ thanks for tuning in, everyone. It's our usual Sunday talk, I guess. Yeah. I was thinking of trying like TikTok live, but I think there's some issues with my age there, so that might not be happening for a while. Yeah. All right. Bye bye, everyone. Good.